มากินข้าวเย็นกันค่ะ วันนี้ได้ปลาท่องเที่ยวนะคะ โหปลาท่องเที่ยวตัวใหญ่ ๆ เลยค่ะ ได้มาจากตลาดควนเนียงจังหวัดสงขลานะคะ ที่เขาเรียกว่าปลาท่องเที่ยวเพราะว่าเขาจะมาฤดูน้ำหลากนะคะ มาปีละหนึ่งครั้งนะคะ มาท่องเที่ยวปีละหนึ่งครั้งคนก็จะ จับเขาเป็นปลาทะเลใช่ไหมคะพี่หลี
ปลาร่องน้ำ
ปลาสองน้ำนะคะ ปลาสองน้ำก็คือน้ำจืดน้ำทะเล ผสมกันก็คือน้ำกร่อยนั่นเลย เขาเรียกว่าปลาสองน้ำนะคะ
สงขลาเนี่ย
ปลาสองน้ำทะเลสงขลาค่ะ แต่ที่อื่นทางภาคใต้ก็น่าจะมีเหมือนกันนะคะ เรียกว่าปลาท่องเที่ยวเพราะว่า นานๆปีหนึ่งเขาจะมาสักครั้งหนึ่งนะคะ เลยเรียกว่าปลาท่องเที่ยวค่ะ แกงอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ มีแกงส้มกับ ทอดนะคะ วันนี้
ทำได้หลายอย่างเมนูอีต้มส้มก็ได้ต้มส้มโดดอะไรก็อร่อยต้มส้ม ข้ามสดอะไรเนี่ย
ค่ะมาค่ะ แล้วก็มีลูกเนียงนกกันด้วยค่ะวันนี้
เนียงนก
กินกับเนียงนกนะคะ
อร่อย
มามามากินข้าวเย็นกันจ้า